สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมและรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i นะคันนี้เป็น Honda Scoopy i นะครับรุ่นไฟเลี้ยวแยก นะครับ อ่าน่าจะเป็น Scoopy i ตัวแรกนะครับ ทีนี้ก่อนจะเข้าไปรับชมถึงปัญหานะครับเวลาคือครูทำคลิปเนี่ย มันต้องมีที่มาที่ไปก่อนว่าปัญหานี้มันเกิดมาจากอย่างไร อ่ารถคันนี้นะครับเป็นรถเพื่อนลูกศิษย์ครู เมื่อสัปดาห์ก่อนลูกศิษย์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอารถ Honda Scoopy i ของเพื่อนเนี่ย มาเปลี่ยนลูกปืนเฟืองท้าย เพราะว่าลูกปืนเฟืองท้ายเนี่ยมันมีเสียงดังครูอนุญาตไหมครูก็บอกว่าไม่มีปัญหาหรอก เรียนไปแล้วรถตัวเองรถเพื่อนฝูงก็เอามา service นะฮะเพียงแต่ว่าทำอะไรแล้วก็อย่าให้มันเลอะเทอะให้ครูเดือดร้อนลำบากใจ วันนี้เช้าวันจันทร์นะครับช่วงสายๆหน่อยลูกศิษย์ก็มาพร้อมกับเพื่อนเขาแล้วก็มาแจ้งความประสงค์ครูก็บอกก็ ขับรถเข็นรถมาจอดทางด้านหลังแล้วเจ้าก็เรียนผ่าเครื่องไปแล้วเนี่ยระดับเครื่องเจ้าก็ผ่าได้เนี่ยไอ้แค่เปลี่ยนลูกปืนเฟืองท้ายอ่ะ มันไม่ได้ยากไปกว่าผ่าเครื่อง ก็ให้เขาเนี่ยกับเพื่อนเขาเนี่ยช่วยกันถอดและรื้อออกมา ครูก็นั่งทำคลิปเรื่องของการใส่ยางนอกไป พอหลังจากเขารื้อมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็ถือตัวเฟืองท้ายเนี่ยมาให้ครูดู แล้วก็ถามครูว่า ถ้าเปลี่ยนลูกปืนอย่างเดียวเนี่ยมันจะหายไหมอ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับขอข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้ยาวหน่อยเลยนะครับนะท่านผู้ชมก็ ดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าเวลาเอารถไปซ่อมเนี่ยแล้วมันไม่ได้จบนะฮะได้งานงอกมาอีกเพียบเลยนะครับสักครู่นะ เดี๋ยวเจ้าดูให้ครูหน่อยนะว่า เห็นไหมนี่นะฮะ ลูกศิษย์เขาก็ สักครู่นะฮะท่านผู้ชมรอสักครู่หนึ่ง อ๋อครูใส่ตัวนี้อยู่เนี่ยนะเดี๋ยวนะ อ่าเอาอย่างนี้นะลูกศิษย์เนี่ยเขาถอดเขาถอดตัวเนี้ยมาให้ครูดูนะเฟืองท้ายตัวเนี้ย เขาถามครูว่าเปลี่ยนลูกปืนแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยมันจะหายคลอนไหม ครูก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนลูกปืนเนี่ยมันต้องดีขึ้นกว่าเดิมในระดับหนึ่งเพราะพอผ่านการใช้งานไปเนี่ยลูกปืนเนี่ยมันจะต้องสึกหรอและมันจะหลวม จากนั้นนะครับครูเนี่ย อ่ะเอาถอดเหมือนตอนที่ครูไล่มันเลยดีกว่าอ่ะนะครับ เพราะว่าเวลาครูจับแล้วมันเลอะนะครับแล้วจับกล้องแล้วแล้วมันเลอะ ยาวนะท่านท่านติดตามให้จบนะแล้วท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปอย่างนี้มากเลยนะครับเดี๋ยวครูวานใครคนหนึ่งทำประมงน้ำตื้น
ใช่ครับ
งมไอ้ตัวนั้นให้ครูหน่อย อ่าพิพัฒน์ตอกตอกเพลาเฟืองท้ายอันนี้ออกมาได้ครับเอามือดันดันไว้ครูหน่อย อ่า เนี่ยดูให้ครูเลยนะว่ามันเห็นเปล่าเขามาให้ครูดูคือครูก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนลูกปืนน่ะมันต้องดีขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละ แต่มันจะดีได้กี่เปอร์เซ็นต์มันมีปัจจัยอื่นประกอบด้วยนะคือครูก็อธิบายไปจากนั้นครูก็บอกว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูที่แข้งด้วยว่าแข้งมันเป็นยังไง พอครูอธิบายเสร็จครูก็พาเขามาที่เนี่ยตรงแข้งตรงเนี้ยตรงที่ใส่ลูกปืนเนี่ย ปรากฏว่าพอครูมองเข้าไปเนี่ยไม่รู้ครูไม่แน่ใจท่านผู้ชมจะเห็นไหมเนี่ย ข้างในเนี่ยบ่าแข้งตรงเนี้ยมันเป็นรอยลักษณะเหมือนกับเอาอะไรไปตอกอ่ะเนี่ยพุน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 หมดเลยปกติตรงบ่าตรงเนี้ยมันจะเรียบ คือครูก็บอกเลยว่าเฮ้ย ตรงเนี้ย มันเป็นรอยเหมือนกับลูกปืนหรืออะไรมันแตกอ่ะแล้วมันกลายเป็นเศษผงโลหะเนี่ยแล้วมันมาเสียดสีอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย เออตรงนี้ไม่ใช่รอยที่เขาบะเขาหล่อแข้งมานะครับครูก็บอกลูกศิษย์แล้วก็ให้ลูกศิษย์มาดู พอชี้ให้ลูกศิษย์เขาเห็นเสร็จครูก็เอาเพลาเนี่ยกับลูกปืนเนี่ยมาใส่พอครูจะใส่เพลากับลูกปืนไปคือครูก็ดูเฮ้ย เนี่ยที่บ่าเนี่ยบ่าที่รองรับลูกปืนครับนอกถ้วยนอกเนี่ย มันเป็นรอยพุนสากไปหมดเลยเอาละสิ แล้วปกติไอ้ตัวเนี่ยมันไม่ได้ออกง่ายๆนะครับคือมันต้องมีการทำไมครับเคาะหรือตอกออกนี่นะครูก็เลยใส่ให้เขาดูบอกเฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ยเจ้าเปลี่ยนไปเนี่ย มันก็ดีขึ้นมาแค่นิดเดียว แล้วทีแรกลูกศิษย์เขาถอดพวกนี้ออกนะคือครูยังไม่เห็นนะทีแรกครูก็บอกแล้วจากที่จากที่จะเปลี่ยนลูกปืนตอนนี้เจอปัญหาละเห็นไหม เป็นรอยมันมีอะไรแตกมาไม่รู้แล้วเนี่ยที่เบ้าเนี่ยก็เป็นรอยหมดเลย พอครูลงมาดูต่อปั๊บนี่ท่านเห็นไหมครับเนี่ยขี้โคลนขี้เลนเนี่ยเต็มเลยครับเนี่ยเนี่ยท่านดูจากตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับเนี่ย ครูก็บอกว่ารถคันนี้ ปล่อยน้ำมันเฟืองท้ายแห้ง น้ำเข้า นะครูก็วิเคราะห์ไปแล้วครูก็หยิบไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมาดูเนี่ย เฟืองตัวนี้ พอดูเสร็จครูก็บอกเฮ้ยทำไมตามดมันเยอะจัง เนี่ยที่เฟืองตัวเนี้ยตามดเยอะแล้วครูก็ถอดเฟืองตัวนี้ออกมาแล้วครูก็บอกว่าไอ้รถคันเนี้ย มันเคยโดนรื้อเฟืองท้ายมาแล้วนี่เจ้าของรถเขาก็เลยบอกว่าใช่ครับ รถคันเนี้ย มันเคยเกิดอุบัติเหตุ แล้วคู่กรณีเนี่ยเขารับผิดชอบ เขาก็เลยเอารถคันนี้เข้าไปในอู่เขาเรียกอู่หรือศูนย์ในเครือของประกัน แล้วอู่หรือศูนย์ในเครือประกันเนี่ยเขาก็จัดการซ่อมให้ แล้วปรากฏว่าพอซ่อมมาแล้วเนี่ยมันขี่ได้ไม่ดี มันผิดปกติ เขาก็เลยเอารถคันนี้ ไปเข้าร้านซ่อมเขาเรียกช่างร้านอิสระทั่วๆไปคือครูถามพิกัดมาละร้านอยู่ตรงไหนแล้วครูก็ขับผ่านร้านเขาอยู่ทุกวัน ก็อธิบายให้ลูกศิษย์ดูต่อว่า ปกติเนี่ยนะครับ ไอ้เฟืองตัวเนี้ย มันจะมีรอยที่สัมผัสกับเฟืองตัวเล็กตัวเนี้ยแค่ฝั่งเดียว แต่ปรากฏว่าตอนเนี้ยเฟืองตัวเนี้ยฝั่งนี้ก็มีรอยเฟืองตัวเล็กฝั่งนี้ก็มีรอยเฟืองตัวเล็กนั่นหมายความว่าไอตอนที่ช่างเขาถอดทำเฟืองท้ายเนี่ยสมมุตินะของเดิมมันอยู่อย่างนี้ใช่เปล่า มันก็จะต้องมีรอยแค่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับแต่ประกอบตอนประกอบกลับกูทำไมครับ ไปกลับอีกฝั่งหนึ่งคือมันทำงานได้ครับแต่ร่องรอยการสึกหรอมจะไปเกิดใหม่ อ่ะไม่มีปัญหาคือครูก็วิเคราะห์บอกอันนี้ก็เป็นตามดอันนี้ก็เป็นตามด จากนั้นครูก็มาดูต่อนะครับเนี่ยขี้โคลนขี้เลนเต็มเลยใช่ป่ะครับ เป็นรอยอ่ะ ครูก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวครูพาท่านย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวตอนครูย้ายกล้องไม่ว่ากันนะครับ สักครู่นะก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยนะครับ อ่ะ ก็ข้ามมาฝั่งนี้คือครูก็มาดูครูก็บอกว่าอ๋อนี่นะ ซีลเพลาเขาเหวี่ยงฝั่งซ้ายเจ้ารั่วนะให้ซื้อซีลมาเปลี่ยนด้วยเลยอ่ะ เขียนะแล้วครูก็มาดูต่อที่ตัวชุดผู้เล่หลังที่ตรงนี้ใช่เปล่า พอครูมาดูปุ๊บสิ่งที่ครูเห็นคือเดี๋ยวท่านผู้ชม มือครูก็เปิดน้ำมันเครื่องอยู่อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาต ใช้ไอ้นี่กันแล้วกันนะน็อตตัวนี้ท่านผู้ชมดูนะนี่ท่านเห็นแข้งตรงนี้ไหมครับ แข้งตรงเนี้ยปกติมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับนี่แข้งตรงนี้มันแหว่งลึกเข้าไปเลยเห็นไหมครับนี่รอยชัดเจนเลยนี่รอย ครูก็สันนิษฐานบอกอ่ะขอบใจมากสันนิษฐานบอกลูกศิษย์ว่าแสดงว่ารถคันนี้ช่างแม่งต้องประกอบอะไรผิดพลาดมา ขอครูขอผู้เล่หลังหน่อยชามไม่เอาเอาแต่ตัวผู้เล่ จนกระทั่งไอตัวผู้เล่หลังตัวในตัวเนี้ยมันทำไมครับมันหลุดเข้าไปสีกับเนี่ยตัวตัวแข้งตัวเนี้ยจนเป็นแอ่งลึกลงไปเป็นรอยวงกลมเลย เสร็จแล้วครูก็มาดูต่อครับยิ่งหามันยิ่งเจอครับเนี่ย ปกติตรงนี้มันจะเป็นรอยหล่อเรียบๆใช่ป่ะครับปรากฏว่าเนี่ยมันโดนในตัวผู้เล่หลังตัวเนี้ยถูซะจนทำไมเลยครับเนี่ย แหว่งหายไปหมดเลยจนกระทั่งพื้นที่ตรงเนี้ยที่คุณจะตอกซีลเข้าไปเนี่ยมันเหลืออยู่นิดเดียวเอง ครูก็บอกลูกศิษย์ว่าถ้าอย่างนั้นแสดงว่าไอ้ร้านเนี่ยครูไม่รู้หรอกนะว่าร้านไหนที่รื้อมาซ่อมชุดเฟืองท้ายให้เนี่ย ขันไอ้น็อตตัวเนี้ยไม่แน่น แล้วชิ้นส่วนมันเลยทำไมครับหลุดหลุดกระจายทีนี้มันก็เลยทำไมครับถูนี่แข้งตรงนี้เป็นร่อง แข้งตรงนี้หาย เออ ยิ่งรื้อยิ่งเจอนะอ่า ครูก็บอกเขาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องแก้ปัญหาแน่นอนเลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง อ่าเดี๋ยวมาดูให้ครูด้วย อันนี้คือครูไล่ไทม์ไลน์เลยนะครับย้อนไปย้อนมา เสร็จแล้ว ครูก็ถามลูกศิษย์ว่าเฮ้ย เนี่ยเจ้าดูดิ ที่เพลาตัวเนี้ยทำไมมันเป็นรอยสึกแหว่งลงไปอย่างนี้ปกติตรงนี้ผิวมันจะเรียบใช่ป่ะครับ ก็แสดงว่าไอ้เพลากับลูกปืนเนี่ยมันทำไมครับ มันคลอน เพราะถ้าเกิดเราทำบ่อยๆเราจะรู้ว่ามันจะมีตัวแผ่นล็อกใช่ป่ะครับ เนี่ยมันเหมือนมันไม่ได้ล็อกมามันคลอนมันหลวมจนเป็นรอยแล้วพอมันเป็นรอยเสร็จปุ๊บเนี่ยครับมันมาถูอ่ะนี่ท่านดูเห็นไหมครับนี่ฝาเฟืองท้ายเนี่ยท่านดูนี่เป็นไงเห็นไหมครับนี่เห็นไหม เนี่ยมันกินแหว่งลงไปจนเป็นร่องเลยใช่ป่ะครับแทบจะทะลุอยู่แล้ว แล้วมันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรลูกศิษย์ก็บอกว่า ตอนที่ผมถอดไอ้ตัวเพลาตัวนี้ออกเนี่ยนะอาจารย์ มันจะมีไอ้แผ่นล็อกเมื่อตะกี้เนี่ยที่ตอนครูถอดแล้วครูทำร่วงลงไปอ่ะ เนี่ย ไอ้แผ่นตัวเนี้ย มันไม่ได้ขันน็อตเอาไว้เลย คือผมแค่เอามือไปจับผมก็หมุนได้ อ่ะก็แสดงว่ามันไม่ได้ล็อกเอาไว้ใช่ป่ะครับไอ้ร้านที่ทำก่อนหน้าเนี่ยมันเลยทำให้เพลาเฟืองท้ายเนี่ยทำไมครับขยับเข้าขยับออก ครูเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเองใส่กลับเข้าไปเหมือนทีแรกที่ถอดมาให้ครูดูหน่อย ดูนะ ว่าร้านมันโคตรชุ่ยแค่ไหน เดี๋ยวครูให้ดูก่อนนะ เขาใส่มาอย่างนี้ครับ ปกติเนี่ยนะครับมันจะเป็นแค่น็อตตัวผู้สองตัว แล้วไอ้ตัวแผ่นเนี่ย มันจะไปล็อกตัวลูกปืนตัวคับนอกถ้วยนอกลูกปืนเอาไว้ แต่ปรากฏว่าเนี่ยเขาใส่มาลักษณะอย่างนี้ครับ ทำไมเขาใส่มาลักษณะอย่างนี้ครับเพราะว่า ไอ้ตัวขาล็อกที่ไอ้แผ่นเหล็กอันเนี้ยที่มันเขียนว่าเอาเนี่ย ช่างเขาทำหักหรือมันหักตอนเกิดอุบัติเหตุคือครูไม่รู้นะฮะ เนี่ยฮะคือครูบอกแล้วเอามาให้ครูวิเคราะห์แล้วคือครูจะบอกได้นี่ครับตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนลิ้นนะใช่ป่ะครับหรือเขี้ยวโผล่ไปเนี่ยสองข้างนี่ทำไมครับเนี่ย มันหักหายไป เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นของดั้งเดิมตรงเนี้ยมันจะมีเนี่ยท่านนึกออกไหมจะเป็นเล็บอย่างนี้ใช่ป่ะครับยื่นออกไปเวลาใส่เนี่ยมันจะใส่น็อตยึดแค่สองตัวอย่างนี้ใช่ป่ะครับนี่จะเข้าอย่างนี้ ไล่เล็บที่ยื่นออกไปมันจะทำไมครับ
ไปกดเขา
ไปกดลูกปืน แต่ปรากฏว่าอันเนี้ยมันหัก แล้วกูก็ไม่ยอมไปซื้อไปเบิกใหม่ใช่ป่ะครับเขาเลยแก้ปัญหาคือใส่มาลักษณะอย่างนี้ครับนี่เอาตัวนี้เขาไปล็อก แล้วก็ไปเอาน็อตตัวเนี้ยใส่แหวนทำไมครับนี่เอามาล็อกอย่างนี้ให้ โอ้ทำมาโคตรงามไส้เลยครับทำแบบเนี้ยอย่างเนี้ยอย่าเรียกตัวเองว่าช่างเลยนะครับอย่าให้ใครมาเรียกตัวเองว่าช่างเลยละอายใจครับอย่างนี้ต้องเรียกว่าโคตรชุ่ยครับ คุณทำงานอย่างนี้ให้ส่งให้ลูกค้าเขาไปขี่ไปขับได้ยังไงครับ วันนั้นครูถึงบอกว่าตอนทีแรกที่ครูมาดูอ่ะ เนี่ยครูบอกเลยเฮ้ยทำไมน้ำมันเฟืองท้ายเจ้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผงโลหะเนี่ยเต็มเลยเห็นเหรอ เนี่ยชัดเจนไหมครับ
ยิงเมคอัพ
นั่นคือครูขอพูดประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเคยมีลูกศิษย์ครูที่เปิดร้านเนี่ยแล้วทำงานไม่ค่อยเรียบร้อยลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย มาพูดแบบว่าโอ้อาจารย์อย่าคิดมากเลยครับทำเครื่องทำรถอ่ะทำร้านไหนมันก็เหมือนกันครูตอบเลยครับไม่เหมือนครับ เนี่ยทำอย่างเงี้ยแล้วออกมาเนี่ยมันมีแต่ความเสียหายทั้งนั้นเลยใช่ป่ะครับ ทำไมมันหัก มันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วหักไม่เป็นไรคุณรู้คุณเป็นช่างคุณจะประกอบกับคุณก็ต้องทำไมครับ
เปลี่ยน
ไปเบิกแผ่นนี้มาให้เขา
แจ้งลูกค้า
ลูกค้าบอกว่าต้องรีบใช้รถเย็นนี้ครูบอกเลยมาเรื่องของคุณครับเพราะผมส่งงานออกไปไม่ได้ ใช่ป่ะครับแต่นี่คุณทำอย่างเงี้ย เนี่ย ปกติมันต้องยึดอยู่อย่างนี้ใช่เปล่าแต่คุณดันขึ้นมาทำอย่างนี้แทนเนี่ย แล้วเอาน็อตตัวผู้ไปหาแหวนอีแปะมาเสริมอย่างเงี้ยกูถามเลยครูบาอาจารย์ตำราที่ไหนเขาสั่งสอนคุณมาให้ทำงานอย่างนี้
รู้เสียว
นะขออนุญาตพูดไม่สุภาพเลยทำแบบนี้ชิบหายหมดเลยครับทีเนี้ย
เนาะ
ใช่ไหมฮะดูนะเนี่ยมันถูเนี่ยจนแหว่งเลยใช่ป่ะครับนี่นี่เป็นเหล็กนะยังแหว่งเลย เนี่ยแล้วตัวนี้เนี่ยที่ครูให้ดูไปเมื่อสักครู่เนี่ย มันก็ถูกับฝาปิดห้องสายพานห้องเฟืองท้ายใช่ป่ะครับเนี่ย จนเป็นแอ่งลงไปใช่ป่ะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าของรถเขาไม่มาแก้ไขยังขับต่ออยู่เดี๋ยวไม่นานมันจะทำไมครับฝั่งนี้
ทะลุครับ
ทะลุออกมาครับ หลังจากการที่ครูสอบถามนะเจ้าของรถทำมาจากร้านไหนพอบอกพิกัดมาอ๋อร้านนี้ครูขับผ่านทุกวันแหละแต่ยืนยันนะไอ้นี่ไม่ใช่ร้านลูกศิษย์ครูนะครับถ้าเป็นร้านลูกศิษย์ครูทำมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวงามไส้แน่ครับ นะ แล้วก็เคยมีคนบอกนะช่างหลายๆคนเขาบอกนะอย่าเอารถมาให้ครูซ่อมที่โรงเรียน เขาจะบอกเลยครูซ่อมไม่ดีครูซ่อมช้าต้องมาจองคิวนั่นโน่นนี่คือพยายามจะพูดใส่ร้ายอ่ะไม่ให้มาที่โรงเรียนเพราะถ้ามาที่โรงเรียนเมื่อไหร่เนี่ยเปิดมาเจออย่างเงี้ยไอ้ไอ้ช่างที่ทำมาอย่างนี้ทำไมแล้วครับลำบากแล้วครับ งามไส้เลยเห็นไหมฮะ อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตใช้ไอ้ตัวนี้นะที่มันเอาที่มันหักเนี่ยนะเดี๋ยวครูจะปาดขี้ดินขี้โคลนในนี้ให้ดูเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยท่านเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เห็นไหม
เห็นครับอาจารย์
เขามีอะไรครับที่ห้องเฟืองท้ายเนี่ยเนี่ยเขามีรูระบายมีรูหายใจใช่ป่ะครับ
ใช่
สายหายใจ เวลา service เวลาทำอะไรเสร็จปุ๊บไอ้ปลายสายเนี่ยมันจะต้องทำไมครับนี่
เข้าหม้อกรอง
เนี่ยสวมเข้าไปอย่างนี้ใช่เปล่า บางคนมันช่วยครับพอทำเสร็จกูทำไมครับกูปล่อยลอยไว้อย่างนี้เลยใช่เปล่าทีนี้ฝุ่นผงน้ำมันก็ทำไมครับเข้าพอมันเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็มาทำไมครับเนี่ย
เข้า ในห้อง
เนี่ยมาสะสมอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวดูมือครูแล้วกันนะนี่นะตอนนี้คือครูเช็ดมือครูนะฝ่ามือครูสะอาดนี่แค่ครูป้ายมาบางส่วนนี่ท่านดูเนี่ยเป็นไง ไอ้ที่บอกว่าทำรถทำที่ไหนก็เหมือนกันไม่ต่างกันเนี่ยเป็นไง เนี่ยเป็นเฮือกเลยครับเนี่ยดูเลยครับเนี่ย เนี่ย ท่านผู้ชมก็คิดต่อไปนะครับทีนี้ไอ้เพื่อนลูกศิษย์ครูเนี่ย พอมันมาทำที่โรงเรียนเนี่ยมันเจอแล้วไอ้สิ่งที่ร้านสองร้านทำมาเนี่ยจากร้านในอู่เครือประกันใช่ป่ะครับทำแล้วไม่ดีไอ้เจ้าของรถก็ไปทำอีกร้านหนึ่ง แล้วพอมาเห็นความจริงเนี้ยครูถามเลยว่าถ้าเป็นท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมมีเพื่อนมีญาติสนิทมิตรสหายไหมครับ มีคงไม่มีใครหรอกไม่มีเพื่อนไม่มีญาติอะไรใช่ป่ะครับ ถ้าท่านมีเพื่อนมีญาติเยอะเสร็จแล้วท่านเอาสิ่งที่ร้านมันทำมาอย่างเนี้ยไปบอกต่อเนี่ยว่าร้านเนี่ยมันทำงานมาช่วยอย่างเงี้ยถามเลย เพื่อนเพื่อนท่านญาติสนิทมิตรเสียหายท่านท่านจะเข้าไหมครับ ไม่เข้าแล้วเขาไปบอกต่อไหมครับบอกต่อครับอยู่ไม่ได้ครับ ช่วยมาอย่างนี้ มันหักก็ต้องทำไมครับเออเปลี่ยนครับไปหาเบิกให้เขา ไม่ใช่ว่าอะไรรถ Honda มันหาไม่ได้ ถูกไหมสมมติถ้าเกิดในกรณีเป็นครูเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้มันหักไอ้ลิ้นน่ะหรือเขี้ยวมันหักเสร็จปุ๊บมันไม่สามารถล็อกไอ้ตัวลูกปืนตลับนี้ได้ใช่เปล่า อาจจะหาแหวนหรือสร้างแผ่นเหล็กเหล็กรูเหล็กอะไรก็ได้ทำไมครับมาลองแล้วใส่ปิดใช่ป่ะครับมาลองแล้วใส่ปิดอย่างนี้ก็ได้แต่นี่คือ <laughs> เอานี่ไปทำไมครับไปล็อกอ่ะขยับไปล็อกแค่นี้เอง เสียหายเยอะมากเลยนะครับเนี่ย แต่แล้วท่านก็คิดดูว่าไอ้เศษผงโลหะไอ้ที่มันมันปนอยู่ในน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยมันก็ทำไมครับไปที่ลูกปืนแต่ละตลับ ไปที่หน้าฟันเฟืองแต่ละฟันแต่ละตัวใช่ไหมครับดูถึงบอกว่าทำไมรถคันเนี้ย ตามดแม่งเต็มไปหมดเลยครับใช่ไหมฮะเพราะเกิดจากไอ้เศษผงโลหะที่เมื่อกี้ครูปาดให้ดูเนี่ย เนี่ยมันทำไมครับ มันไปพร้อมกับน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็ไปสร้างความเสียหายนะดูไว้เป็นกรณีศึกษานะครับจะเข้าซ่อมร้านไหนอะไรยังไงก็ ดูดูหน่อยนะครับ ช่างมีอายุเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าช่างจะต้องเก่งช่างต้องทำดี ช่างมีอายุน้อยๆช่างรุ่นใหม่อาจจะทำดีก็ได้หรืออาจจะทำช่วยก็ได้ท่านก็ต้องดูด้วย นะก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะต้องให้เขาล้างทำความสะอาดส่วนในอะไหล่ตัวเนี้ยไปเบิกศูนย์คือครูก็บอกนะศูนย์อาจจะงงนะเฮ้ย มันเจ๊งได้ยังไงใช่ป่ะครับเออก็มันพังมานะครับไอ้พวกนี้เวลาครูไปเบิกที่ศูนย์เนี่ย ลูกศิษย์ที่อยู่ที่ฝ่ายอะไหล่มันชอบถามว่าอาจารย์ทำพังเหรอ ไม่ได้ทำพัง มันพังมาจากฝีมือคนอื่นแล้วเราจะทำไมครับแก้ไข วันนั้นก่อนจบคลิป คนดีชอบแก้ไข คนอะไรก็ไม่รู้แม่งชอบแก้ตัว นะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ